สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะอยู่กับเราในช่อง PlaiMam Channel ค่ะ
สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้ผมจะพาไป อาบน้ำแล้วก็ใส่เฟซ่า แล้วก็ขัดตัวให้ใบบุญสักหน่อยนะครับเดี๋ยวจะพาไปเลย พาไปอาบน้ำที่ถัง ไปขัดตัวเนี่ยผมมีเตรียมของให้เรียบร้อยแล้ว แล้วผมจะพาไปขัดตัวที่นู่น
วิ่งแล้วดูวิ่งแล้วนะ ให้ดูออกมาแล้ว
ออกไปก็ทำไมต้องไปเล่นเชือกไปเลยไปได้อย่างนี้
ให้ดูแม่เรียกแม่เกดเรียกมาดูแม่เหมยแม่เหมย
เล่นไปเลย ดีใจมากดีใจมาก ดีใจดีใจเขาอยากไปอาบน้ำเขาจะไปเล่นกับแม่เกดเขา ที่พาไปอาบน้ำหมดเลยวันนี้
ถูขัดแปรงนะคะอาบน้ำ
ไปขัดแปรงด้วย
สระแชมพูเรียบร้อยนะคะ กำจัดเหา
ไอ้มาก่อนที่เองตังเลยเนี่ย
<laughs> นี่นะคะใบบุญทำอะไรนะคะ ตอนนี้กำลังขุดอะไรดูใบบุญของเรานะคะดูขาน้อยๆนะคะ ใบบุญไม่เกียดอยากไปมากเลย <laughs> ดูแม่มวยกับแม่เกดเขาปรึกษาอะไรกันนะคะช่วยกันเลี้ยงน้องตุ๊ตะนะคะโอ้ดูเสียงดูเสียงแม่เกดดีใจแม่มวยก็ดีใจใบบุญก็ดีใจ <laughs> แม่เกดร้องทำไมคะเขาบอก ถามแม่เกดนะคะใบบุญถามแม่เกดร้องทำไมจะพาไปอาบน้ำแล้วนะคะ ตามมารับชมกันเลยค่ะ ใบบุญไปก่อนเลยเดี๋ยวแม่แม่วิ่งตาม ดูแม่แม่แม่วิ่งตามแล้วแม่วิ่งตาม โอ้ ช้างป่าช้างป่า ช้างป่า <laughs> มาแล้วมาแล้วลูกมา มาแล้วมาแล้ว มามามาใบบุญใบบุญมาทางนี้ใบบุญ มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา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  มาแล้วมาแล้วลูกแล้ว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 มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้เอาไม่ได้ไปไหน ไปแล้วไปแล้ว วิ่งแล้ววิ่งนำหน้าเลยนะคะ มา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  <laughs> ดูใบบุญดูใบบุญนะ บุญมาแล้วไว้ บุญมาแล้วมาแล้วโอ้วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วไปแล้วนะคะตอนนี้ไปแล้ว มาแม่มาตามมาตามใบบุญมาเลย ใบบุญ พี่จู ใบบุญมาเร็วมาเร็วแม่เหมย ตอนนี้มาถึงสระน้ำแล้วมาถึงอ่างน้ำแล้วนะคะ
นี่ ไป
ดูแม่ <laughs> อาบให้น้องใบบุญก่อนเพื่อนเลยนะคะ แม่ก็ส่งเสียงดีอกดีใจนะคะ คึกคักกันใหญ่เลยนะคะตั้งแต่มาแล้ว อาบน้ำนะคะชำระร่างกายสดชื่นนะคะ ดูใบบุญนะคะ ดุกดิกดุกดิกเลยนะคะตอนนี้อาบน้ำนะคะ
มาแล้ว มาดูอะไร ไปดูอบตแล้วดู ฮะ ไปดู ไปดูบัตร วันวางเพน
เป็นห้านัดลงคอก่อน
นั่นดูพอแล้ว
ระวังตกถังนะขึ้นไม่ได้นะ
<laughs> แต่ตกถังเลยยุ่งเลยนะ <laughs> กระโดด ห้ามตกถังนะใบบุญนะ <laughs> ดุกดิกดุกดิกเลย พ่อเห็นแล้วพ่อตาเหลือบมาเห็นแล้วนะ ให้กินน้ำอิ่มก่อน เดี๋ยวจะสระแชมพูให้นะคะเนี่ยค่ะดูนะคะล้าง ทำความสะอาดแบบนี้เลยนะคะอาบทั้งหมดเลยทุกเชือกเลยนะคะ เข้าฤดูหนาวแล้วอาบน้ำให้นะคะ
เดี๋ยวจะตักแชมพูหน่อย
<laughs> โอ้ย
มาโน้ตทางให้หน่อย
ยังเยอะยังเยอะ
เอา
เดี๋ยวเพิ่งขัดก่อน เนี่ยค่ะขัดแบบนี้เลยนะคะขัดกำจัดเหานะคะ เสือนัดแล้วพ่อต้องรอดูแน่พ่อ บุญบุญ ไหลบุญ <laughs> ดูนะคะขัด พ่อขัด แชมพูให้นะคะ
ลงมามันไม่มีใครอุ้มขึ้นได้นี่
ขูดเลยพอดีแหละ
ใครสามารถอุ้มขึ้นได้
น้องกำลังนิ่งไง กำลังนิ่งเลยขัดเร็วๆ <laughs> นะคะขัด
ไอ้ต้อง ได้หรอ
ถอยยับจั่ว บุญมานี่บุญ สะซอยนะคะ บุญเอาไปเฮ็ดสะซอยเลย ลูกมาเร็ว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 ใบบุญเร็วเร็วใบบุญเร็ว
อ่ะถ่ายเลย
<laughs> มาอยู่นิ่งๆให้พ่อขัดเลยนะคะดูนะคะดูนะคะ <laughs> ค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
บุญมาแล้วลูก ถอยถอย เราอาบน้ำ
ที่ไข่เต็มครับ
<laughs> ในเกตก็เต็มเหมือนกันนะพ่อ เกตฉะซอยเบื้องนอกเกต ฉะซอย เอ้ย น้ำ นะคะ อาบทุกเชือกเลยทั้งแม่เกดทั้งแม่เหมยเลยนะคะ ตะใบบุญของเราก็เต็มที่เลยถูกอกถูกใจนะคะเด็กน้อยของเราเล่นน้ำวันนี้นะคะ ดูใบบุญแม่พ่อหนูด้วยพ่อให้หนูด้วย <laughs> พ่อสาดให้หนูด้วย <laughs> พ่อใบบุญของเราดื้อมากๆเลยนะคะ เด็กน้อยจอมซนนะคะ ขอความเมตตาทุกๆท่านนะคะรับชมคลิปของเราแล้วก็อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ นี่แม่เกดของเราก็อ้วนมากเลยนะคะตัวดำเมี่ยมเลยยังไม่ได้ขัดนะคะสาดน้ำก่อน ดูนมนะคะตั้งเต้าดูตะตะอ่ะ <laughs> ดูนมแม่กาลเกตตั้งเต้ามากเลยแล้วนะคะ ยุงเยอะมากเลยนะคะต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะที่ภาพสั่นนะคะ
ถังน้ำมีใครขึ้นได้นะเว้ย
<laughs> อยากลงถัง <laughs> อู้ ยุง หนูอยากลงถังหนูอยากเล่นในถังน้ำ ใบบุญดูใบบุญนะคะ <laughs> วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ